ลอกข่าวด้วยวัสดุอุปกรณ์ ครัวที่ทำ
มะม่วงกวนแม่สมจิต
เป็นยังไง
ดูค่ะ หอมมาก
ถ้าไฟแห้งมันวางไม่ได้แต่มันจะไหม้
ไฟแรง
เรากลัวมันไหม้เราก็กลัวความร้อนด้วย
ขยันแท้ๆ หมดมื้อบ่มื้อนี้กับบักม่วงกวน
ใส่หมวกใส่ผ้าคลุมผมด้วยเนาะย่านผมลง
พู้นเด้ คุณหมอเนาะคุณหมอกวนบักม่วงเนาะ
ผ้ามัดหัวเข้าไป
คุณหมอเกษียณนะคะ กวนมะม่วง
ไฟแห้งแล้วก็เดือดเด้อ
ในวัย 80 ปีค่ะ
จะออกเดือดพัน
เก่งไหมคะ ในวัย 80 ปีนะคะ
เห็นว่าพระท่านเลิกเที่ยงได้บอกว่าโทรหาแม่มาจัดการอันนี้ก็น่าเดี๋ยวแม่จะถามว่าได้บอกเที่ยงส่วนมากจะได้กวนตอนแรงไง มื้อนี้กวนตอนเช้าพอปั้นแล้วก็กวน
โอ้
น่ะ
กระเด็นเห็นไหม กว่าจะออกมาเป็นมะม่วงกวน
มันร้อนมันกระเด็นออกมาฮอดพี่เด้อบอกให้เด้อ
กระเด็นกระดอนเด้
เดี๋ยวนี้ต้องละ
ต้องระวัง ไม่ใช่ทำมันง่ายๆนะคะ คนซื้อไม้พายมาให้ก็โอ
ฟังเสียงมันเดือดด้วยล่ะตุ๊บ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 
้ สุดยอด วัย 80 ปีค่ะ กวนมะม่วงเฉย สุดยอด
ตอนบ่ายยาก็ได้ตากแล้วเนี่ย ตากร้อนๆยังดี โอ้ยจุ
แห้งเร็วใช่ไหมตากร้อนๆ
ไหลจุกไหลจุก
โอ้ กระเด็นค่ะ เตาหมดไปกี่ใบแล้วเนี่ย <laughs> เตาก็รู้สึกว่าทนเนาะ
เติมไฟสองรอบพอ ก็ถ้าไม่ได้ทำได้กันนะเตาแก๊ส อุ่น มีหอดเตาแก๊สปิกนิกเอาไว้อุ่น
มะม่วงกวนสูตรโบราณ อันนี้มะม่วงอกล่องนะคะ อกล่อง
รอบข้าง
หอมมาก
ประกอบ ต้องบ่มีแมลงวัน
ดูค่ะ
เดือดดังปุ๊บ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  เพื่อนหลานตาสั่งดีสองกล่อง
กวน โอ้โห
ทำหวานไหวได้กินแต่ป้าเฮ็ดบ่ไหว เดี๋ยวเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วปัจจุบันเดี๋ยวป้าจะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ให้มาที่แบบ พี่ป้อมมาค่อยเอาไป ลาดกระบัง
อืม
เพื่อนโรงงานเขาเคยกิน
มันอร่อยเนาะมันไม่ติดฟันเนาะมันละลายในปากเลย
ตอนนี้เขาทำเขาก็สั่ง ใช่ มันนี่
นุ่ม ไม่เหนียวค่ะ
มันบ่ติดดอกเขามีแต่บักม่วง
ไม่เหนียวนะคะ แกทำไม่เหนียวไม่ติดฟัน
เขาบ่มีนั่นบางคนเขายกเขา
อร่อย
เริ่มยกขาย
ทานแล้วละมุนลิ้นมาก
แป้งแป้งนี่
เมื่อวานนี้เอาไป 2 กล่อง
อันนี้ของแท้
ค่ะ